สำหรับผู้ที่อยากรู้ว่าให้สวดมนต์บทไหนดี ถ้าอยากมีพื้นฐานแล้วอยากรู้ว่าสติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงทางสายเอกที่จะพาเราไปพบธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย คือสติปัฏฐานสูตร ไปหาหนังสือเล่มนี้มาดาวน์โหลด คีย์เข้าไปใน Google ก็ได้ค่ะ คีย์คำว่ามหาสติปัฏฐานสูตร จะมีขึ้นมาเลยเป็นไฟล์ PDF ของวัดมเหยงก็มี ดาวน์โหลดไฟล์มาค่ะ ไม่ดาวน์โหลดไฟล์มา หรือไม่ดาวน์โหลดก็ได้ พอจะสวดที่ก็กดเข้าไปใน Google มหาสติปัฏฐานสูตรปุ๊บขึ้นมา มันจะมีทั้งคำแปลอยู่ในนั้น สวดบทนั้นค่ะ วันนี้สวดฐานกาย สวดฐานกายก็เหนื่อยแล้วนะ ที่พัดอธิบายไปอะฐานกายมีตั้งกี่อย่างใช่ไหม ฐานกายมีตั้งหลากหลายอย่าง กายอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยเนี่ยอาการ 32 เนี่ย ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย แล้วก็ธาตุสี่อสุภะอย่างเงี้ย นี่ฐานกายนะ วันนี้ฐานกาย พรุ่งนี้สวดฐานจิต มะรืนสวดฐานธรรมอ๋อวันนี้ฐานกาย พรุ่งนี้ฐานเวทนา พรุ่งนี้มะรืนนี้ฐานจิต วันถัดไปฐานธรรม แล้วก็วนกลับมาอย่างเงี้ย สวดอยู่อย่างเงี้ย สวดอยู่อย่างเงี้ย เราก็จะรู้เองว่ากายเวทนาจิตธรรมที่พูดถึงอะที่สติมันต้องไประลึกอยู่ หรือเราต้องไปรู้อยู่กับมันเนี่ย มันคืออะไร ให้สวดบทสวดแปลนะ เราจะเข้าใจ แล้วก็ลงมือทำ อันนี้แหละคือธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้องลงมือทำค่ะ